วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำต้นคริสต์มาสจากลวดกำมะหยี่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย อันดับแรกเราต้องเตรียมอุปกรณ์ คือกรวยกระดาษ แกนกระดาษทิชชู่ ลวดกำมะหยี่สีเขียว 40 เส้น ลวดกำมะหยี่สีน้ำตาล 4 เส้น สีเหลือง 1 เส้น ขั้นตอนแรกเราจะนำลวดกำมะหยี่สีเขียวมาดัดครึ่ง แล้วตัดครึ่ง แล้วหลังจากนั้นนำมาดัดครึ่งอีกครั้ง แล้วนำมาตัดครึ่ง เมื่อตัดครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำมาดัดครึ่ง แล้วหมุนให้แน่น เราจะได้ใบทั้งหมด 160 ใบ ขั้นตอนถัดไป นำกาวร้อนมาทาบริเวณที่เราจะติดใบ หลังจากนั้นนำใบมาติด ติดอย่างนี้ให้จนสุด เมื่อติดครบเสร็จแล้วเราจะมาดัดใบต้นคริสต์มาสให้โค้งอย่างนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำลวดกำมะหยี่สีเหลือง มาหักงอให้ได้ทั้งหมด 5 รอบ เพื่อทำเป็นดาว เมื่อครบ 5 รอบแล้ว นำกาวร้อนมาติดบริเวณส่วนต่อ เมื่อติดเสร็จแล้ว ตัดปลายออกให้เรียบร้อย ขั้นตอนถัดไปเราจะนำดาวมาติดบนต้นคริสต์มาสของเรา โดยใช้กาวร้อนติดบริเวณส่วนใต้ของดาว แล้วนำไปติดกับต้นคริสต์มาสค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำลูกปัดมาติดเพื่อให้ความสีสันกับต้นคริสต์มาส ขั้นตอนต่อไปเราจะนำแกนกระดาษทิชชู่กับลวดกำมะหยี่สีน้ำตาลมาพันให้รอบ พันแค่บริเวณโคนเท่านั้นนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราจะนำกาวร้อน มาทาบริเวณข้างบนนะครับ หลังจากนั้นนำสอดเข้าไปในก้นของต้นคริสต์มาสนะครับ เพื่อทำเป็น ลำต้นนะครับ เพียงเท่านี้ต้นคริสต์มาสจากลวดกำมะหยี่ของเราก็เสร็จแล้วครับ สามารถนำไปตั้งโชว์หรือมอบเป็นของขวัญให้เพื่อนๆได้นะครับ สำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรกับลวดกำมะหยี่อีก ก็ติดตามรอชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ